วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายระบบ 2G หรือ Second Generation กันนะครับคุณอ้ำ
ที่นักร้องเกาหลีใช่ป่ะครับ
นั่นมัน Girl Generation นะครับ การสื่อสารไร้สายระบบ 2G เป็นการเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารจากการส่งคลื่นทางคลื่นวิทยุแบบอนาล็อก มาเป็นการเข้ารหัสแบบดิจิตอล
ที่เป็นการ์ตูนใช่ป่ะครับ
นั่นมันดิจิมอนครับ โดยการส่งทางคลื่นไมโครเวฟ ยุคนี้เป็นยุคที่ทำให้เราเริ่มที่จะสามารถใช้งานทางด้าน Data ได้ นอกเหนือจากการใช้งานเสียงเพียงอย่างเดียวเหมือนในอดีต 2G นี้เราสามารถรับส่งข้อมูลต่างๆ และติดต่อเชื่อมโยงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดการกำหนดเส้นทางการเชื่อมโยงกับสถานีฐานเรียกว่า cell site และก่อให้เกิดระบบ GSM
กากสเน็กแมน
ไม่ใช่ครับ Global System for Mobilization ซึ่งทำให้เราสามารถถือโทรศัพท์เครื่องเดียวไปใช้ได้เกือบทั่วโลก หรือที่เรียกว่า Roaming GSM เดิมเป็นระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบเซลลูลาร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับบริการสื่อสารทางเสียงและรับส่งข้อมูลแบบง่ายๆ ซึ่งได้รับความนิยมในปัจจุบันทั้งในเอเชียและยุโรป ตัวอย่างการสื่อสารในระบบ 2G ในยุคแรก ๆ ที่เราคุ้นเคยก็คือ การผลิตโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอเป็นสีขาวดำ เช่นรุ่นโนเกีย 3310 ที่เคยได้รับความนิยมก่อนหน้านี้ โดยนอกจากจะมีรูปแบบการสื่อสารทางเสียงแล้ว ยังเพิ่มคุณสมบัติการสื่อสารทาง SMS หรือข้อความและเพิ่มแอปพลิเคชันอย่างง่ายๆเข้าไป เช่น ปฏิทิน เกม นาฬิกาปลุก เป็นต้น ยุค 2G ถือเป็นยุคเริ่มต้นแห่งการเฟื่องฟูของโทรศัพท์มือถือ ราคาของโทรศัพท์มือถือเริ่มต่ำลงกว่ายุค 1G ทำให้ปริมาณของผู้ใช้โทรศัพท์มีมากขึ้น ซึ่งการส่งข้อมูลของยุค 2G นี้เป็นยุคที่เริ่มฮิตดาวน์โหลดริงโทนภาพต่างๆ แต่ก็จะจำกัดอยู่ที่การดาวน์โหลดริงโทนแบบโมโนโทน และภาพต่างๆ ก็เป็นเพียงแค่ภาพขาวดำที่มีความละเอียดต่ำเท่านั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานรูปแบบการสื่อสารก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว เป็นระบบ 2.5 และ 2.75G
3G พัฒนามาจาก 2G เครื่องมือที่รองรับแอปพลิเคชันที่หลากหลายมากขึ้น การรับส่งและการดาวน์โหลดและอัปโหลดข้อมูลเป็นจำนวนมาก และมีความละเอียดสูง ที่สำคัญคือสามารถสนทนาประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยคู่สนทนามองเห็นกันและกันขณะพูด และถึงเครือข่ายไม่ต้องสมัครและล็อกอิน ได้ตลอดเวลาและเปิดเมื่อใช้งาน และเชื่อมต่อเครือข่ายได้ที่ทุกมุมโลก
ในโลกที่การสื่อสารด้วยเสียงและ Data เป็นที่นิยมมากขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะ 3G หรือ 4G LTE หลายคนคงสงสัยว่า 3G ที่ได้มาตรฐานคืออะไร 3G ก็เหมือนเรือที่แล่นรับส่งข้อมูลบนคลื่นต่างๆ ซึ่งไม่ว่าคลื่นไหนๆก็ใช้รับส่งข้อมูลได้ คลื่นย่าน 850 เป็นคลื่นที่สามารถทะลุอาคารและตึกสูงได้ดี ครอบคลุมพื้นที่กว้าง นิยมใช้ในอเมริกาและออสเตรเลีย ส่วนคลื่นย่าน 2001 นั้น เป็นคลื่นความถี่สูง รองรับการใช้งานในพื้นที่ผู้ใช้หนาแน่น นิยมใช้ในยุโรปและเอเชีย ซึ่ง TrueMove H ให้บริการ 3G บน 2 คลื่นความถี่ สามารถครอบคลุมทั้งพื้นที่ในวงกว้าง และพื้นที่ที่มีการใช้งานหนาแน่น ทำให้บริการของ TrueMove H มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณภาพ 3G จึงดีขึ้น ทั้งเสียงและ Data มาตรฐาน 3G จึงไม่ได้ดูจากคลื่นความถี่ แต่ว่าจากความเร็วในการรับส่งข้อมูลตามมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลก
เพราะเราเชื่อว่าคลื่นความถี่คือสาธารณสมบัติเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน โดยมี กสทช หรือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กำกับดูแลการจัดสรรคลื่นความถี่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน ทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น ท่ามกลางการเติบโตของการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้งานผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้คุณภาพบริการลดลง เนื่องจากผู้ให้บริการจำเป็นต้องแบ่งคลื่นความถี่ที่มีอยู่ มาให้บริการอินเทอร์เน็ตเพื่อรับส่งข้อมูล จากความต้องการรับส่งข้อมูลบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่เพิ่มสูงขึ้น ความจำเป็นต้องพัฒนาระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ยุคที่ 3 หรือ 3G จึงเกิดขึ้น ระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ 3G เป็นเทคโนโลยีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ที่มีขีดความสามารถในการรับส่ง ทั้งภาพ เสียง ข้อมูล ไฟล์วิดีโอ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมถึง 35 เท่า เรียกได้ว่าตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างครบถ้วนและเร็วกว่า ช่วยให้การทำงาน ศึกษาหาความรู้ที่ไม่เคยทำได้ในอดีตให้เป็นไปได้ แบบทันใจในทุกที่ทุกเวลา แล้วทำไม 3G จึงต้องให้บริการด้วยคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ จริงๆ แล้ว 3G จะให้บริการบนคลื่นความถี่ใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น 850 หรือ 900 เมกะเฮิรตซ์ แต่กับประเทศไทยมีการนำมาใช้กับ 2G ไปแล้ว และเมื่อนำคลื่นส่วนหนึ่งมาแบ่งใช้ 3G จึงทำให้คุณภาพลดลง เนื่องจากความถี่ที่ใช้อยู่ไม่เพียงพอ และมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์รองรับที่มีอยู่น้อย ต่างกับความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ เป็นความถี่ที่สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศกำหนดให้ใช้สำหรับการให้บริการ 3G มาตั้งแต่แรก จึงเป็นคลื่นความถี่สำหรับ 3G ที่ได้รับความนิยมและมีผู้ใช้งานมากที่สุดทั่วโลก และมีเครื่องลูกข่ายรองรับมากที่สุดอีกด้วย
ทำไมต้องจัดสรรคลื่นความถี่ด้วยวิธีการประมูล
คลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์สำหรับประเทศไทยจะยังมีเหลือว่างไม่ได้ใช้งานอยู่อีกถึง 45 เมกะเฮิรตซ์ โดยกสทช.จะนำมาจัดสรรด้วยวิธีการประมูล ซึ่งเป็นวิธีการตามที่กฎหมายกำหนดไว้ กสทช.จะกำหนดหลักเกณฑ์กระบวนการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการประมูลในช่วงเดือนตุลาคมของปี 2555 อันนับเป็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคผูกขาดด้วยระบบสัมปทาน สู่การให้ใบอนุญาตครั้งแรกของประเทศไทย 3G มีประโยชน์อย่างไรกับประชาชน ประโยชน์โดยตรงคือ การบริการสื่อสารทางเสียงและข้อมูลที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลายเท่า ส่วนทางอ้อมนั้น เม็ดเงินที่ได้จากการประมูล 3G หลายหมื่นล้าน จะถูกนำส่งเข้ารัฐเพื่อนำไปพัฒนาประเทศ รวมถึงการที่เราสามารถนำโครงข่าย 3G ใช้เพื่อประโยชน์ทางด้านการศึกษา และการสาธารณสุขในท้องถิ่นธุรกันดารอันห่างไกล ถ้าประมูลไม่สำเร็จประชาชนและประเทศจะเสียประโยชน์อย่างไร สิ่งแรกเลยคือ การเสียโอกาสในการนำคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ที่มีมูลค่าสูงทางเศรษฐกิจ และยังว่างอยู่มาใช้งาน ประชาชนต้องทนกับการใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่คับคั่ง ไม่มีโอกาสหรือทางเลือกในการใช้บริการรูปแบบใหม่ๆ หรือจากผู้ให้บริการรายใหม่ๆ ต่างชาติอาจมองว่าประเทศไทยล้าหลังในเรื่องระบบการสื่อสาร เพราะประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC จะใช้คลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ในการให้บริการ 3G กันทั้งนั้น นอกจากนี้เรายังต้องเสียเงินค่าบำรุงรักษา 2G ที่สูงขึ้น เนื่องจากการผลิตที่ลดน้อยลง ต่างกับอุปกรณ์ของระบบ 3G โดยเฉพาะคลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง และมีราคาถูกลงเรื่อยๆ
4G พัฒนาต่อยอดมาจาก 3G เป็นการประยุกต์เอารูปแบบการสื่อสารทั้งหมดที่มีประสิทธิภาพรวมกันเป็นรูปแบบเดียว รูปแบบและกระบวนการทำงานในอย่างเสมือน 3G แต่มีการเพิ่มขีดจำกัดและรับส่งข้อมูล ดาวน์โหลด อัปโหลด การเข้าถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีความเร็วสูงที่เคยพัฒนามา จัดการข้อมูลที่ความละเอียดและขนาดใหญ่มากๆ เร็วทันทีและรวดเร็ว ดูภาพเหตุการณ์ต่างๆ ได้สดๆ และความละเอียดสมจริงไม่สะดุด ระบบ 4G นี้กำลังพัฒนาเป็นระบบสากลรูปแบบมากขึ้นในอนาคต
ไฟล์ต่างๆ มีขนาดใหญ่มาก การรับส่งข้อมูลจึงช้าลง 4G จะทำให้การรับส่งข้อมูลเร็วขึ้นกว่า 3G 3-5 เท่า พร้อมรองรับการใช้งาน Cloud Service และแอปใหม่ๆ ในอนาคต ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนชอบอัปโหลด ดาวน์โหลด และเช็คแล้วว่าอุปกรณ์สื่อสารของคุณรองรับ 4G LTE ได้แล้วล่ะก็ การเปลี่ยนเป็น 4G จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการใช้อุปกรณ์สื่อสารให้เต็มประสิทธิภาพ